มาเลยครับมากินลาบร้านประจำครับผมแซ่บร้านนี้ครับผมบอกเลยว่าแซ่บ เป็นข้าวโพดนี่แหละ รูปคือข้าวโพดเนาะเลยเอ็นเป็นข้าวโพดแซ่บร้านนี้
วันฉลองยังอยู่
ยังอยู่วันฉลองยังอยู่ครับผม
นึกว่าหายไปไหน
มากับไอ้นะครับผมเอาสุกเครื่องในนะครับลุง
ครับ ว่าไปเฮ็ดธุรกิจที่หยังเรา
บัวครับยังยังยังอยู่ลุง
เอาอันนั้นมาฝากแม่ป้าบ่หรอก
ปลาร้าป่ะ
แมน
เอามือหลังครับเดี๋ยวมือหลังไม่กินไหมเดี๋ยวสิมาฝากครับ
เห็นแต่ให้ผู้นั้นผู้นี้ในเฟซ
นี่ครับร้านนี่บอกคำเดียวว่าแซ่บแซ่บไก่ไปได้
ติดตามเนี่ย
ครับไก่ไปได้ก็มาเด้อเนี่ย
เอาน้ำตก
นี่ครับ มุมหัวโค้งเลยครับ
แม่ป้าเหรอคิดฮอด
ครับผม เอาเอาเอาของผมเอาก้อยก้อยดิบนะครับผมมังน้อยลุง แล้วก็สุกข้างในแล้วก็ต้มในเท่น นะ
เอามากระสอบนึง
โอ้ย ไปขัวไปขัว เอาสุกข้างในเปียง
เย็นเย็นพอไง
ลุงมือหนึ่งเบิดไอ้ตั้งร้อยโลถึงบ่ครับเนี่ย
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณร้อยโล
มันบ่ดีคือขายปลาแดกหรอกมันจังสำบาย
ลุงผมเนาะขอสูตรลุงเด่น
ขายปลาแดกมันจังสำบายยัดกระปุกก็แล้ว
ครับ
ไฟซับ
แซ่บ ยายเฮาก็ได้ มุเขาเบิดมือตักกระสอบกูเนี่ย
เอาวัด
เป็นหวัดอยู่ได้เนี่ยแข็งแรงอยู่นั่นนี่เนาะ
หลายอยู่ จ้าค่ะ
โควิดบ่ได้ใกล้เลยมันต่อ
บ่แม่ป้าก็คิดฮอดคือกัน
ครับสะสามสามสามห้าหกรอบโควิดบ่ได้ใกล้เลยมันต่อ
สู้สู้
ครับผม
บ่เป็นหยังมันอยู่ที่ใจเรา
ของฮ้อนครับผม เช่นเอาเนื้อป่ะเนี่ย เนื้อแห้งป่ะ เอาป่ะ มากับผู้เทนหำขีดครับ แซ่บ
นะ
เอาผมมาต้มกับก้อยด้วยแล้วก็ซุปข้างในเนาะ กับเนื้อแห้งได้เด่นเอาไปเอาหน่อย เอาไป แซ่บแซ่บร้านนี้
ไปพ่อใหญ่
คนเต็มร้านนี้ คนอยู่นี่หลายเด้
ก้อยพ่อใหญ่นี่ก่อน
คนลาดหมดเด้เนี่ย เนื้อหมดมือละร้อยโลครับผม
ไอ้มาสุกในครับ
ครับสุกข้างในครับลุง
พระเจ้าก้อย
สุกข้างในกับต้ม ย่ำคนหลายๆนี่เนาะลุงแต่สวรรค์เนาะ
บ่มาบ่งัน
จะเป็นเฮ็ดของครับ
เอาก้อยขมหนึ่งค่ะ เอาป้า
หลายเช้าก็หลาย
สุกเนื้อลาย ตัวใหญ่เรา ไปบ่หัน
สิบลุงสิบลุง
เราว่าให้บอกว่าเราถ่าดน เออ แล้วก็ถ่าดนดีๆอยู่
รถมาผ่า
เออแล้วก็ถ่าดนดีๆอยู่
นี่ของผมครับสุกข้างในลุง
อันนี้สุกไล่เอาในเราจัดให้นี่สุกใน
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างไรลุง
สุกไล่
สุกลาย
สุกในมันสิใส่นี่ใส่นี่
อ๋อ
คนละอย่างกัน
ครับ โอ้ย
ก้อยกับสุกไล่เห็นบ่
นี่ของเจ้า
อ๋อ เอาของผมขึ้นหน่อยเดี๋ยวลุง
เอ้มันต้องเอาสุกทะละอันครับตามขั้นตอนอันนี้สุกแล้วจะใส่ม้วนนี่
อ๋อ อ๋อ ครับผม
หอยนั่นก้อยสุภาพสตรีกับก้อยสุกสุกไล่น้ำของเรา
หมดแล้ว
สุกแล้วอยู่เตาแล้ว
ว่า ทำเลเนี่ยตึงเขาโคตรอย่างเดียวเลยครับ
สาทรใช่ไหม
สาทอดนี่นะ
เอา เมื่อนี้มีมวยหมูเจ้าบ่
นี่หมองนั่งไป อะไรครับลุง
เมื่อนี้มีมวยหมูเจ้าบ่
มวยพีเคบ่มีครับมีมีอาทินาครับ
บ่
อาทินาสองเจ็ดบักสิงเฮเด้อมันเป็นบ่าวเด้อ
สิงเห
ที่เคยมากินลาบกับบักยอดไอคิวตีคู่เอก
อืม อาทิตย์นี้ฟานอยู่ของเพชรไพลินครับผม
เก็บไปเล่น
เกี่ยว
ผมมัก
บอนมักอันนั้นกันบ่
ขั้นตอนของลุงใส่ตัวอย่างแล้วก็น้ำต้มเนาะอืมตรงนี้เลย
มันสุกบ่คือกันเด้อ
ครับ มาสองคนไอเต้นสั่งหลายๆ แซ่บๆกับคู่เทียนนะครับเด้อมื้อนี้เฮาครับผมร้านประจำครับผม อ่าเพิ่นบ่มีถ้วยคือว่ามันช่วงโควิดเนาะคือว่ากินแล้วเพิ่นบ่ต้องอันนี้เลยครับ อ่าบอกคำเดียวว่าเนื้อเบิดมีใส่ขายเนื้อร้อยกว่าโลครับผมมื้อนึง ร้อยกว่าโลนะครับเกือบสองร้อยโลเลยแต่ละมื้อ อืม สิมาขอสูตรน้ำเหล้าเด้อ น้ำต้มมันก็นัวครับ เนาะ เด็ดรักแม่นนี่เหรอครับ เขาเนื้อนอน ความจริงกันบ่มีโควิดก็ใส่จานใส่หยังเนาะแต่เป็นตะเบิง คำเขาคำใหญ่ตุยเลยครับเนี่ย ไก่ปานใดหมูผมก็ไม่กิน ว่ามันเสียบนะครับนี่คำใหญ่ครับผมพี่ เราใส่เครื่องปั่นได้เลย อืม ขันสมมติว่าฝักมันบ่ทันนะ แล้วก็อันนี้ คือสุกข้างในครับ อืม สวัสดีครับ มันเฮ็ดแซ่บนะครับ ไก่อะไรมากินด้วยความแซ่บนะเด้อเจียว อืม สุดยอด กูเตี้ยน้ำจีดสุดยอด เอาทายกูเตี้ยน้ำบาทกันหน้าบาท สาธิตในเบิ้งไอ้เจ้าคนจังหวัดใดกว่า
บนครับ
นี่แหละครับคนอุบลสวดนะครับเด้อสวดลูกหนึ่ง สวดลูกหนึ่งนะครับ การงานบ่ต้องห่วง ครับท่านมีเมียเป็นตัวเป็นตนอยู่ นะผู้ฟ้านักมวยไปสีทำ <laughs> เราบ่กินดิบเด้อเราก้อยสุก อืม จะขอสูตรเพิ่นเด้อนี่เจ้นซื้อสูตรเพิ่นเด้อ
ขอสูตรเพิ่นได้ไป
ขายแต่บ้านเฮา
ไอ้ไอ้นี่ได้ไปไหมเนี่ย
อืม
บ่ได้ป่ะ
ก็ ผู้เทียบเป็นนี่ผมมักอันนี้ไหมครับ คือนวดบกพงเนาะ ความจริงกันบ่มีโควิดเพิ่นก็ใส่จานดีเด้อครับร้านนี้ครับ ร้านลุงกับป้าแล้วดีดีครับขายเนื้อมันมื้อละร้อยกว่าโลครับที่ผมลงคลิปไปถามเรา ครับแซ่บ ไก่มันได้ผมก็มา แต่ย้อนว่ามันแซ่บหน่อยเด้อ
แซ่บแซ่บ
อืม คือไป ฝากพ่อจ๋าพ่อเด็ดดวง พ่อสอนบ่ให้ดอกแล้วบอกดู แต่ว่าก็สิให้เราอยู่แล้ววะ เราฝักเราบ่ได้ฝักเลยเราใส่เครื่องบดเพราะว่ามันบ่ทัน แซ่บ สำหรับคลิปนี้ผมอย่างไรครับฝากกดติดตามช่องยูทูบมันฉลองนะครับสวัสดีครับ โทษนะครับเป็นไงครับร้านประจำบ่ครับเนี่ยครับที่มากินอ๋อ
แม่น มากิน มากินกันประจำอยู่นี่
มากินอยู่ร้านแล้วประจำเล่นบ่ครับ
แม่นเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ย
เกือบยี่สิบปีบ่ครับร้านเนี่ย
อาจจะเลยซ้ำเลยยี่สิบปีซ้ำ
แม่ อืม อันที่ว่าลุงว่าบางมื้อนี่บางมื้อนี่เนื้อร้อยโลแม่นแท้บ่ครับที่ว่าเราขายแล้วว่าร้อยกว่าโลก็มี
อันนั้นก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าเราสับมาหมดแล้วเขาเฮ็ดมาเรียบร้อยหมด
แต่ว่า อืมจักว่าต้มว่าหยังเนาะแต่ว่ามากินยี่สิบกว่าปีแล้วอยู่นี่สิบยี่สิบกว่าปีว่าติครับ
แม่น แม่น
ร้านเนี่ย
ตั้งแต่พ่อใหญ่สิงห์
อื
เริ่มต้นจากพ่อใหญ่สิงห์มา
มนี่ครับเพิ่นก็
พ่อใหญ่สิงห์แบบ
มากินลาบกินก้อยร้านประจำ
แกก็มากินประจำอยู่นี่แหละ
อืมครับแต่ว่าร้านเราเสียบแล้วครับเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หมู่ผมก็อยู่สาธุมันเด้ไก่มันได้ก็มากินนะว่า
แม่นของของแซ่บอยู่ไสเขาไปกินได้หรอ
ครับ ครับผม ข้าเรื่องมือนั่งรถมากับนักมวยมานั่งรถตู้มาเนาะอันแท็กซี่มามาฮอดปึ๊บร้านปิดเนาะบ่รู้
<laughs>
โอ้ยรถก็ติดบ่ครับเป็นชั่วโมงไหมครับเสียดายหลายแต่ว่าแซ่บแซ่บเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแซ่บแซ่บ
ยี่สิบกว่าปีแล้วว่าที่ครับ
แม่น
ช่วงนี้ครับคือว่า
ตั้งแต่ลุงสิงห์หมดแหละ
อืมขอบ
ต้นตำรับลุงสิงห์
ครับผมขอบคุณหลายครับครับผม
ครับผมครับ
นี่ครับกำลังห่อของกลับแล้วครับผมหลังจากที่ไม่กินแต่แซ่บครับอันนี้ห่อตะบาทครับอันย่าย
ยี่สิบบาทจ้า
สิบห้าบาท ตะบาทกว่า
ยี่สิบบาท
นี่ครับมันคือ
สองห่อสี่สิบจ้า
สองห่อสี่สิบก็ว่าเข่าของเพียง นึกว่าห้าบาทในตอนแรกเดียว ตานี่ครับ
ครับ
ห้าบาทวะเนี่ย
ครับยี่ สี่สิบบาท
นี่ครับผมก็
แบบแบบเฮ็ดยากจ้า
เฮ็ดยากสุ่มครับผมแต่ว่าเนื้องัวเนี่ยยังเข่าของเพียง
อันนี้แบบยัดแน่นๆยัดแน่นๆแล้วเป็นเป็นถุงน้อย
ยันนยันแน่น มือไหนไม่กินนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งไว้นะครับผมมาอุดหนุนกันนะครับเด้อแฟนคลับวันฉลองมากนะครับคนติดตาม YouTube ก็มาหน่อยครับ แซ่บๆอันนี้กำลังสิหัวกลับบ้านครับผมอันนี้คือสองวันละ ก็คิดเงินนะครับ อันนี้ก็เมื่อนี้ครับนี่ก็ยี่สิบบาทก็ถือว่าแซ่บ
จ้าอันนี้ได้หลาย
คนเย็ดนัว คนเย็ดนัวเฮ็ดแซ่บมักแซ่บเพิ่นนะ
อันบ่แซ่บบ่ขายเด้อจ้า
นี่บ่แซ่บบ่ขายนี่นะครับจักเอาเงินไปใส่มืดเบิ่งเนี่ยสองตายายแม่เอาเงินไปใส่มืด
ชกมวยมาไว้ใส่ไฟนึงก็หน่อย
ตกมวยเอา เอาไว้กับอัน
เออ
บอลแมนยูลิเวอร์พูลแล้วตา
ไปฝากเขาเฮ็ดหยัง
ครับผมก็ฝากคลิปนี้นะครับผู้ใดว่างก็มากินนะครับตึงข้าวโพดนี่แหละครับผม ผมไม่ใช่ลูกข้าวโพดนะครับนะ ตรงทางโค้งเลยบรรยากาศนะครับ
ไม่รู้ว่าสรุปใครใครต่อย
มากิน
ไม่รู้
ผมบอกคำเดียวถ้าไม่อร่อยนี่
ก็ว่าไปเลยชอบใคร
แซ่บอีหลีครับผมสำหรับ
ชอบแดง
อันนี้เอาข้าว
คลิปนี้
น้ำเงิน
เหนียวพร้อมบ่จ้า
เอา
สามวันฉลองเนี่ย
เอาไว้ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
สามวันฉลอง